สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา chanel ก็พามาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมครับ คลองนี้ก็เป็นคลองท่าลาดนะครับ หมายนี้ก็มาประจำนะครับ มาทุกครั้งก็เจอแต่เด็ดๆนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ หมายนี้นะครับ เนื่องจาก น้ำเยอะนะครับ น้ำท่วมน้ำแรงนะนั่งไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสกลับมาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตกในระยะ สี่จุดห้า แล้วตกเป็นแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะ ไม้ตายเบาตะกั่ววิ่ง สองตะขอนะครับ สายเมนก็ สามจุดศูนย์ นะครับ สายหน้า สองจุดห้า นะครับตัวเบ็ดก็เบอร์หนึ่งหนึ่งตัว ศูนย์จุดแปด หนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จากการห่างหายไปนานนะครับ กับหมายนี้นะครับ หมายเด็ด จะมีตัวให้นานาได้ชมกันไหม จะมีตัวฟรีเข้ามาหรือเปล่านะครับ เหยื่อก็ตัวเดิมนะครับ กินดะ กินทุกปลานะครับ โอเค ไปตกปลากัน อืม เฮ้ยมีเลขไม่ทันลงน้ำเลย พันซะแล้ว เอาเอาเอา มีแววไหมแบบนี้ เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกกันครับ จะกินไหมนะครับ ห่างไปนานนะ หมายนี้หมายเด็ดนะครับ มาถึงถูก ที่ถูกเวลาไหม น่าจะถูกนะครับ เหมือนน้ำกำลังจะเออเออพอดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูแต้มแรกเป็นปลาอะไรนะครับ พร้อมหมดแล้ว เอาไป ระระยะ สี่จุดห้า ใส่หน้าเบาๆนะครับวันนี้ เฮ้ยกินเลยเหรอ เอา ได้เรื่องครับนะอุ้ยไม่ได้มานานต้อนรับดีครับเป็นไง ต้อนรับของใหญ่เลยไหมแต้มแรก หรือว่าว่าวเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูครับ กึกกึกครับลงไปกึกกึกเลยปลาเล็กกว่า เปิดได้สวยไหมเดี๋ยวมาดูกัน อึ๊บไปแล้วครับว่าวครับโอ้โหเม็ดแรกวัดว่าวเลยโอ้โห น่าจะเป็นขยงแน่เลย ลงอย่างไวครับพุดเดียวหายไปเลยครับวัดไม่ทันเลยโอ้ยเอาเอาเม็ดแรกว่าวแล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับโอ้โห ถ้าเม็ดแรกกินก็ถือว่าบันเทิงนะครับถูกที่ไม่พอนะครับต้องถูกเวลาด้วยนะครับงั้นไม่ได้ตัวครับ ต่อครับต่อ อืมสิบเอ็ดโมงฮะสิบโมงห้าสิบสามเริ่มตกครับ เอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหกุ้งแน่เลยเอา เฮ้ยกุ้งเว้ยดูแล้ว กินช้าแล้วเกินเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โหไหลไหลเบามากไหลเบามาก เป็นไปได้หมดนะครับคลองนี้กุ้งก็มีนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ คลองท่าลาดนะครับคลองเชื่อมแม่น้ำบางปะกงนะ คลองท่าลาดไม่อาจคาดเดานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้จะเจอโทฟี่ไหมมาดูกัน ปึ๊บ ปื๊ดโอ้ยปลาเล็กซัดก่อนเลยเอา ปื๊ดปื๊ด เฮ้ยไม่โดนอีกอะ สองทีแล้วสองทีแล้ว ปลาเล็กมาต้อนรับแล้วดูแล้วเนี่ย เอาไปสองทีแล้วทีที่สามจะโดนไหมมาดูกัน ปื๊ดปื๊ดลงแล้วลง ปื๊ดเอาลงไว้ไว้ไม่วัดไม่เอา ปื๊ดลงครับลงแล้วไปแล้วอันนี้โดนแน่โดนแน่ ทีนึงทีนึงทีนึง โดนแล้วครับนี่ครับไม่ต้องรีบครับวัดช้าๆหน่อย อ๋อปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวดูกัน โอ้โหปลาหมอตะกาบครับโอ้ยช่วงนี้ถูกกว่าปลาหมอนะครับ ไอ้ของไหนก็เจอครับคุณหมอนะครับ เจอทุกงาน นี่ครับนี่ครับนะ โอ้โหตัวสวยอยู่ครับโอ้ยตัวสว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 ยเอ้ยเอา แต้มแรกก็เป็นคุณหมอแล้วครับ ของไหนก็เจอแต่คุณหมอนะครับช่วงนี้ครับ งามๆเลยคุณหมอไป เม็ดที่สามก็โดนแล้วครับถือว่ามาไวอยู่ครับ โก้โก้โก้เอา เปิดด้วยคุณหมอตามด้วยอะไรมาดูกันกินรัวๆแล้วครับ ได้เวลาพอดีเลยดูแล้วเอ้ยเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเอ้ย เขย่าอะไรเงี้ย ปุ๊บว้าวครับอุ้ยเขย่าอะไรแบบนี้วะ เออป่า ไปครับไปครับ ไหลโคตรสวยไม่โดนได้ยังไงงง ไปไปครับไปครับหายเลยร้อยหน่อย ไปครับไปครับหายเลยร้อยหน่อย ดูแล้วครับกุ้งแน่เลยดูแล้วกุ้งแน่เลยดูแล้วกุ้งว่าลุ้นกันโอ้ยไม่ใช่ครับนี่ครับโอ้ยนึกว่ากุ้ง โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็นึกว่ากุ้งครับไม่ใช่แล้วครับโอ้ยไอ้อุกครับ โอ้ยใจเย็น นี่ครับนี่ครับไอ้อุกนะครับตัวนี้ เจ๊อุกเลย นี่ครับ ผมก็ตัวโตนะครับคล้ายๆขยงครับคล้ายๆปลากดแต่น่าจะเป็นไอ้อุกครับ เฮ้ยแอ๊กแอ๊กเลยขยงวะ ไอ้อุกครับไอ้อุกดูแล้วเสียง เฮ้ย แอดแอดแอดนี่ครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าขยงเลยอุกครับอะอะไรก็ช่างมันครับไป อืม อืม เฮ้ยไปถอนโอ้ยโอ้โหโอ้ยสะเดินครับโอ้ยกระทงเหวครับ โอ้ถอนงี้ไม่โดนอีกเหรอ โอ้วัดช้าไปไงวะ โอ้ยเสียดายเลย วัดไม่โดนวัดไม่โดน อืม โดนแล้วครับถอนงี้โดนครับถ้าถอนงี้โดนครับนี่ครับลองรอจังหวะแบบนี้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 นี่ครับโอ้โหตะเพียนครับตะเพียน ตัวนี้เป็นตะเพียนครับตะเพียน โอ้ยรออยู่นาน ยกได้ไหม ปึ๊บได้อยู่ครับเอา ยอดไม้ยอดไม้ ดีครับนะ ตะเพียนครับแต้มสามตะเพียนสวยๆเลยโอ้ยพอได้พอได้ครับพอได้เอาเอา แต้มสามเป็นตะเพียนครับตะเพียนเออเอออะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ โอ้โหเอา นี่ครับตาเพียนไป โอ้โหถือว่าสวยอยู่ครับถือว่าสวยอยู่ ต่อครับต่อ แต้มสามตะเพียนนะครับเอา ก็ถือว่าโอเคครับ อือหือ ไปไหมไปไหมเอาเอาไปเอาเอาแล้วลีลาเหมือนเดิมอีกแล้วเอ้ยเอ้ยอุ๊บว้าวครับโอ้ย เสียจังหวะครับโอ้ย เสียจังหวะเสียจังหวะ โดนแล้วครับหลายทีไม่โดนตอนนี้โดนแล้วปลาอะไรตัวสวยครับตัวสวย ตัวสวยแล้วโอ้โหนี่ก็ปลาอะไรเจ๊แหยงครับเจ๊แหยง นั่นครับนั่นครับโอ้ย เอาแอะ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 เลยครับ เจ๊แหยงเออเออ โอ้ยแหยงธงใหญ่ครับเอา โอ้โห แหยงธงใหญ่เลย นี่ครับนี่ครับสวยๆเลยแหยงธงครับแหยงธง งามเลยครับตัวงามๆเลย แหยงธงเออ ไป ยังไม่มีตัวตื่นเต้นเลย ตั้งนานแล้วตัวตื่นเต้นไม่มาเลย โดนครับโดนครับปลาอะไรโฉบครับโฉบครับโฉบครับโอ้โห กะแล้วครับนี่ครับนี่ครับไปอีกแล้วโอ้โห ตัวนี้เป็นเจ๊สังครับเจ๊สังโอ้ย เจ๊สังครับเจ๊สังโอ้โห สังขวาสครับโอ้โหไม่ใช่สังคังนะครับสังขวาสครับโอ้ย อ๋อ โอ้โฉบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ้าก่อนครับเดี๋ยวเลี่ยงครับเอา อืม แจ๊ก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 เลยครับเสียง เดี๋ยวนะ เจ๊สังเลย ขาวาดเออเออไปเจ๊สังเลยเจ๊สังเลย สังขวาติครับ เอาใหม่เอาใหม่ ไปอีกไหม ไปแล้วไปแล้วเจ๊สั่งแล้วจะเจอเจ๊อะไรต่อเอาดิ โดนครับนะโดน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 ปลาเลยปลาเลยตัวสวยครับตัวสวยโอ้โอ้โอ้ตะวิ่งครับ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 โอ้ยโจ้นี่ครับปลาเลยเจ๊อะไรโอ้โหเจ๊เจ๊เพียนครับ
ตะเพียนครับเจ๊เพียนเพียนครับตะเพียน เจ๊เพียนเลย
มามาตัวสวยครับ โอ้โหตะเพียนแล้วครับตะเพียน ดีครับสวยๆเลย เดี๋ยวเธอก็มานะครับตาเพียนเอ้ยเจ๊เพียนเลยโอเค เอ้ยเอ้ย สวยอยู่ครับสวยอยู่นี่ครับ เจ๊เพียนเลยงามงาม นี่ครับนี่ครับตาเพียนเออโอเคไปมาแล้วครับรอบนี้น้ำขยับแล้ว ไปครับ โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไร นี่ครับโอ้โหตะเพียนครับตะเพียนตะเพียน
เจ๊เพียนครับเจ๊เพียน
โอ้โหงาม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 เลยครับมาอีกแล้ว ปึ๊บโอ้โห ตะเพียนครับตะเพียน สวยๆเลย นี่ครับนี่ครับ งามงามครับตะเพียนโอ้ยงามงามเลยครับตะเพียนครับตะเพียน ถือว่างามอยู่ครับตัวนี้ เอ้ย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  สวยครับสวยครับ เต็มปากเลยครับเจ๊เพียนครับนี่ครับนี่ครับเจ๊เพียน สวยๆเลยไป ไม่ไปอีกเอาไงวะ เออนี่น่าโดนที่มาโดนแล้วไม่โดนอีกโอ้โหไม่อยากเชื่อเลย เอาถอนไหมล่ะ ถอนดิ โอ้โหถอนปื๊ดโดนครับโดนครับกดลงครับกดลงครับไม่ถอนครับเป็นแหยงแน่เลยดูแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ยกะแล้วครับ โอ้ยเอาเอาจะติดอีกเหรอ แหยงครับแหยงแหยง นี่ครับนี่ครับไอ้อุกเลย ไอ้อุกไอ้อุกโอ้ยเอาเอา โอ้ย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  แอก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  น่าจะเป็นไอ้อุกนะครับ เก็บเงินเงินครับไอ้อุกแน่นอนครับตัวนี้ไปไอ้อุกโอเค เออปุ๊บโอ้โหเหมือนปลาใหญ่กินครับปลาอะไรวะ อือหือ ไม่โดนเป็นไปได้นะนี่วัดสะดุดไปทิ้งนะครับวัดสะดุดไปทิ้งแล้ว ไปแล้วลงโอ้โหลงแล้วครับลงแล้วครับของใหญ่อุ๊บโอ้โห ไม่สุดครับไม่สุด สวยๆหน่อยของใหญ่แล้วโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ น้ำขยับสับกระจายครับเอาจริงไหม แล้วเธอก็มาครับแล้วเธอก็มาครับ นี่ครับนี่ฮะโอ้โห แล้วเธอก็มา สึนามิโอ้โห สึนามิก็มาครับงามเลยครับ มาทุกครั้งเลยครับ ว้าบครับว้าบโอ้ยสึนามิมาครับ ว้าบ สึนามิเออ นี่นะครับสึนามินะครับมาแบบนี้นะครับโอ้ย เออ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 โอเค วัดเราโดนแล้วมั้งขนาดนี้ก็โดนแล้วโดนแล้วครับปลาอะไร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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยดีครับดีครับ โอ้โหกระแหครับกระแหตรงงาม โอ้ย อยากเย็นแสนเข็นครับแต่ละตัวครับอือ
แหครับเจ๊แห
โอ้ยครับ โอ้ยแต่ละตัวครับกว่าจะมาได้ครับโอ้ยเอา เจ๊แหเลย เจ๊แหสวยๆครับไม่เจอกันนานนะครับนี่ครับเจ๊แหเลยสวยๆเลย โอ้โห เจ๊แห เออเออ เจ๊แหครับเจ๊แหนี่นะนี่นะ โอ้สวยๆเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
กาแฮ
สวยงามครับเอา พอได้วัดครับพอได้วัด โอ้ยกระสูบครับหางแดงเลย โอ้ยดูครับหางแดงเลยกัดลูกปลา โอ้โห กระสูบใหญ่ครับกระสูบใหญ่ นี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ๊มังครับโอ้โหเจ๊มังเพิ่งมาครับ อ๋อมาช้าแต่ก็ยังมานะครับเจ๊มังนะครับ นึกว่าเจ๊มังจะไม่มานะครับนี่ครับ เจมังเออโอ้โหมาช้าแต่ก็มานะครับกามังเออเออสวยๆเลยโอเค อืม โอ้ยโอ้ยกระสูบกัด ตูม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 เลยกระสูบ นี่ครับเจมังครับสวยๆเลย โอเคไป เอาต่อครับต่อลุยลุยลุย ลุย สั่นดิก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 เอาไงเอาไงไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วยาวๆเลยยาวๆโดนครับนะโดนแล้วปลาอะไรปลาอะไรมาดูกัน ตัวสวยครับตัวสวยตัวสวยตัวสวย โอ้โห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 สวยครับนี่ครับนี่ครับ เจมังครับเจมัง โอ้ย เจมังเออเออเลยครับ มาครับมามามา สวยเลยครับสวยเลย นี่ครับนี่ครับ กามังเออเลยครับสวยๆเลย สวยงามไป ดูปลารวมครับปลารวมนั้นนะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับโอ้ยกี่ตัวกี่แต้มมาดูกัน โอ้ โอ้ยกับพอได้พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ครับปลากินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ โอ้โห เออ ก็พอได้อยู่นะครับก็พอได้อยู่ โอเคเลย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.